คุณแม่รู้ไหมคะว่าจะต้องเตรียมอะไรมางานม่วนชื่นบ้าง
คุณแม่ต้องเตรียมตะกร้าไปนะคะ
คุณแม่อย่าลืมตะกร้านะครับ งานนี้ตะกร้าเดียวเที่ยวทั่วงานนะครับ ถ้าคุณแม่ไม่เตรียมมาหนูอดกินขนมนะคะ คุณแม่อย่าลืมกระบอกน้ำนะคะ ไม่งั้นหนูอดกินไอติมค่ะ คุณแม่เตรียมกล่องข้าวและช้อนส้อมให้ผมด้วยนะครับ คุณแม่บอกคุณพ่อว่าอย่าลืมผ้าปูนั่งนะคะ ผ้าเช็ดมือ ผ้าสายาผ้าเช็ดต้องลืมไม่ได้นะจ๊ะ เกือบลืมนะมีถุงขยะด้วยนะคะคุณแม่ หนูจะได้กินของอร่อยทุกอันเลย วันนี้ขยะเป็นศูนย์แน่เลยค่ะ แล้วเราจะได้ไปงานม่วนม่วนชื่น เย้
อย่าลืมนะคะ งานนี้ ตะกร้าเดียวเที่ยวทั่วงานนะคะ กล่องข้าว ขวดน้ำ ช้อนส้อมและถุงพลาสติก ถ้าเราทุกคนมาช่วยกันดูแลโลกใบนี้นะคะ ไม่เพิ่มขยะ เราทุกคนจะมีความสุขขึ้น ถึงเวลาแล้วนะคะ เพราะว่าเวลานี้เห็นไหมคะว่าอากาศร้อนเหลือเกิน ก็เพราะว่าโลกโลกของเรากำลังกำลังถูกเบียดเบียน ขอให้เราทุกคนมาเที่ยวงานและทำให้เป็นตัวอย่างให้กับสังคมนี้นะคะ ด้วยการหิ้วตะกร้ามา ไม่หนักเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเตรียมผ้ามาด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าวันเมื่อเสร็จงานแล้วเนี่ยจบงานแล้วจะได้ไม่เป็นภาระไม่มีภาระในเรื่องของการดูแลขยะนะคะ มาช่วยกันทำให้มันเป็น zero waste นะคะ ขอบคุณมากค่ะ